ลุคแบบสาวอเมริกาเท่ๆ เปรี้ยวๆ เน้นงานผิว จะบอกหมดเปลือกทุกเม็ดภายใน สิบ นาที ต้องใช้ตัวไหนเป็นตัวเดียวที่เอามาเลิศที่สุดแล้วอะตาชมากทุกคน ไปแบบจึ้งๆเลยแหละค่ะที่อเมริกา สวัสดีค่ะ มาพบกับ Cherrychu Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาในลุคของเด็กอเมริกา สาวอเมริกาไม่เอาเด็กอเมริกา เป็นสาวแบบสาววัยรุ่นเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนลุคเลยจากสาวหวานที่ปกติเชอรี่จะแต่งหน้าแบบเบาๆสาวหวานเนาะ จะเอาเป็นแบบให้มันดูเท่ มันดูแบบโตขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เชอรี่จะมาแชร์หมดเปลือกเลยว่าสิ่งที่เชอรี่เอามาอย่างละหนึ่งเนี่ยยกเว้นลิปสติกนะ เป็นอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ชาดา อันนี้นะคะก็เป็นหน้า อันนี้ก็จะเป็นหน้าสดนะคะ ซึ่งยังไม่ทาเลยเลย นอกจากทาพวกครีม พวก skincare routine ทั่วไป ซึ่งจะบอกว่าเชอรี่อะ fly มาทุกแบบทุกรัฐแล้วอะมีแค่จะไปโปะตรงที่ไปรัฐหนึ่งนะคะ ก็คือกลับไปที่รัฐเก่าที่เคยเรียนอยู่ ซึ่งเขาใช้น้ำบาดาลในการล้างหน้า แล้วก็สิวเห่อะมากเลย ปรากฏก็บำรุงทุกอย่างก็จบนะคะ นี่กินสองตัวนี้นะคะ คอลลาเจนสี่มะเขือเทศตอนเช้าสาม แล้วก็ก่อนนอนเนี่ย ตัวนี้ยังสอง แล้วนี่ก็อีกสองนะคะ มาเริ่มกันเลย เราจะเอาแบบงานผิวแบบฝรั่งแบบสายฝอ แต่ว่า เฮ้ย เอ๊ะ ผิวดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ารองพื้นตัวเดียวที่เชอรี่เอามาก็คือตัวนี้นะคะทุกคน ตัวที่เชอรี่เอามาเนี่ยจะเป็นซีรีส์ของศรีจันทร์ Super Coverage Foundation เดี๋ยวจะให้ดูแบบ before after แล้วก็ให้ดูครึ่งหน้าด้วยอะ เชอรี่ถ่าย เนี่ยให้ดูเนื้อ เห็นเนื้อปะ มันจะมีทั้งหมดสี่เฉดสีของเชอรี่ใช้เนี่ยจะเป็นสีหนึ่งสองศูนย์เบจ ที่อ่านมาก่อนที่จะแบบเอามาเนาะ คือมันจะมีตัวที่แบบสามารถเบลอเบลอผิวพวกรูขุมขนของเราอะได้อย่างแบบเนียนกริบมาก แล้วก็อย่างเชอรี่มีรอยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะหายไปแบบหายไปเลย ซึ่งเขาจะใช้ตัวหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีชื่อว่า Airy Ball Blurring Technology ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีในเรื่องของการแบบเบลอรูขุมขนทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ปกปิดเนียนกริบทุกอนูจริงๆ แต่ว่าเชอรี่จะรู้สึกเลยว่าเขาจะให้มีความแบบ airy อะ airy คือการให้อากาศเข้าสู่ผิวได้ให้ออกซิเจนเข้าสู่ผิวได้อะมาลองใช้กันเลย นี่ เดี๋ยวเชอรี่ให้ดูปุ๊บ เห็นความแบบบางของมันปะ <laughs> คือถ้ามันหนา มันจะแบบ chunky อยู่บนหน้าถูกปะ แต่อันเนี้ยเชอรี่อยากได้ความแบบบางของเขาอะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนดูดิมันนะมันบางมาก แต่มันจะมีความแบบ whitening ขึ้นมาถูกปะ เพราะว่าเขาจะมี whitening peptide มันจะทำให้ผิวอะดูกระจ่างใสขึ้นมาระดับหนึ่งเห็นปะ อันนี้คือตรงที่ยังไม่ทา อันนี้คือตรงที่ทาแล้ว ให้แบบบิวทีละนิดทีละนิดทีละนิดบนหน้านะคะ ค่อยๆบิวไปสำหรับคนที่รอยดำรอยแดงเยอะหน่อย หรือว่ามีพวกรอยอะไรอย่างเงี้ย มีสิว ให้ค่อยๆกบสมมตินะ อ่ะเชอรี่มีรอยตรงนี้ เชอรี่ไม่ใช้ไม่ใช้ตัวที่เป็นคอนซีลเลอร์เลยเชอรี่จะใช้ตัวศรีจันทร์ Super Coverage Foundation ตัวนี้แหละ เห็นปะตัวเนี้ยค่อนข้างแบบบิวบิวบิวคือเนื้อมันจะมีความแบบผิวเป็นผิวจริงๆอะทุกคน แล้วก็ที่เชอรี่ชอบเลยคือมันเป็นเนื้อ matte แต่มันให้ความแบบ ผิวเล่นแสงผิวฉ่ำปะและอีกอย่างหนึ่งคือแดดแรงกว่าเมืองไทยนะคะ แดดแรงมากๆ แต่ว่าถ้าไปอยู่ใต้เฉดหรือว่าใต้เงาเนี่ยก็คือจะเย็น แต่ถ้าเกิดออกไปข้างนอกโดนแดดเนี่ยคือแดดแรงกว่าไทยมาก ตัวนี้มันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก สี่บวกเลย คือเยอะมาก แล้วก็สีเฉดสีนะทุกคนลองไปดูว่าเชอรี่ลองสวอตให้ดูอยากให้ทุกคนไปลองจริงๆ เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่เอามาอเมริกาจริงๆอะอันนี้กล้ายอมรับเลย ให้ดูครึ่งหน้า เดี๋ยวจะทาค่อยๆบิวทางหน้านะคะ แล้วก็มันง่ายมากอะทุกคน เนี่ยเชอรี่ใช้แค่ปั๊มเดียว แต่ได้แบบทั้งหน้าเลย เนี่ย เนี่ยมันงานผิวแล้วอะง่ายมาก มันเหมือนเป็นการแบบทาครีมอะแล้วก็คือติดผิวหน้าไปเลย แต่ที่ชอบเลยคือมันแบบ super coverage จริงๆ ในขณะที่เนื้อโคตร airy อะเนื้อคือบางเบามาก light มาก งั้นเดี๋ยวชีจะไปแต่งหน้าส่วนอื่น เดี๋ยวขอถ่ายให้ดูนิดนึงว่าอันนี้คือแบบ after ซึ่งแป้งตัวที่เชอรี่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเป็นซีรีส์เดียวกันเลย มันคือ Super Coverage Foundation Powder นะคะ มี เอส พี เอฟ เพิ่มด้วย สามสิบห้า พี เอ บวกถึงสี่บวก ให้ดูสี แล้วมันปกปิดมากเห็นปะ เชอรี่จะมีรอยดำอยู่นิดนึง ต่อมาก็คือ หนึ่งสองห้า อืม มันจะมีความเข้มมาในระดับหนึ่งเนาะ ต่อมา หนึ่งสามห้า แต่ทุกคนให้ดูว่าเนื้อมันมีความแบบสว่าง light ลงมาแล้วก็เข้ม ซึ่งทุกอันกบดีหมดดูดิ คือเนื้อแน่นมาก ตัวที่เชอรี่ใช้เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เบจนะคะ หนึ่งสองศูนย์ เบจก็เป็นสีเดียวกันเลย คือไม่ได้อยากให้มันแบบขาวมาก เพราะว่าตัวนี้มันมีแบบ whitening peptide อยู่แล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ซึ่งคุมมันดีมากทั้งวันจริงๆนะ ถึงแบบจะโดนแดดอะไรขนาดไหน จะอากาศแห้งหรือว่า humid ขนาดไหน ก็คือมันไม่ crack อะคือทาไปแล้วก็คือมันจะเนียน มันจะเนียนไปกับผิวเลยนะคะ มา นี่เชอรี่ทาแค่นี้ ตรงนี้ไม่ทานะคะ เดี๋ยวเราจะทาแบบจะปัดแก้มกันนิดหนึ่ง คือตา T-zone เราใช้ได้นานมาก เพราะว่าตัวเก่าของศรีจันทร์เชอรี่อะเพิ่งหมดไป ชอบมากเลยไปหาซีรีส์ใหม่เพราะมันเลิกผลิตไปแล้วนะคะ ก็เป็นซีรีส์ใหม่มา แล้วก็ได้ foundation มาด้วย อันนี้คือแบบที่สุดแหละ จริงๆ ทุกคนดูดีงานผิวสุด คือถ้าเกิดว่าแนะนำก็คือซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ไปซื้อที่เพจของศรีจันทร์ได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับโทนเอเชียจริงๆ เพราะว่าทาไปแล้วอะเชอรี่ลองสีที่มันแบบ light กว่าตัวเนี้ยหน้าไม่วอก หน้าไม่วอกจริงๆอะซึ่งปกติถ้าเราใช้แบบสีที่มัน ขาวกว่าหน้าเราอีกหนึ่งระดับเนี่ยมันจะวอกถูกปะแต่อันนี้คือไม่วอกเลยนะคะ แล้วก็ love มากดูดิ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตากันต่อนะคะ ก็วันนี้อยากจะให้มันดูแบบดูเป็นงานผิวที่สุด เพราะฉะนั้นก็จะเอาตาให้มันแบบ ไป light คิ้วคนอเมริกาเขาไม่ค่อยเขียน คือเขาเขียนนะ แต่เขาเขียนตามรูปคิ้ว แล้วคิ้วของเด็กอเมริกามันจะเป็นแนวแบบโค้งๆ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเชอรี่ก็จะหวีหวีมันก่อนนะหวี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 แล้วให้มันโค้งๆเห็นปะคิ้วมันจะโค้งละ ต่อมาค่ะ ยังไม่เสร็จเราต้องย้อมคิ้ว เพราะสีผมเชอรี่ก็จะเป็นน้ำตาลใช่ไหม ถ้าใครสีผมดำก็ทำให้มันอ่อนลงมานิดนึงได้นะ เสร็จปุ๊บเชอรี่จะใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลย คือเป็นมาสคาร่าคิ้วนี่แหละสีดำ แต่ว่ามันจะหมดละ เรามาแค่ปัดคิ้วอย่างเดียวนะคะ ให้มันตั้ง นี่ เฮ้ย สวยอะ คิ้วแบบพี่ดิวอริสลา นี่ จริงๆ เนี่ยคิ้วเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ ชอบมาก before after อันนี้คือแบบได้งานผิวแล้ว ทุกคน มันไม่มันเลยว่ะ มันไม่มันจริงๆอ่ะ ชอบมากอ่ะ ดูดิ ยิ่งจับผิวยิ่งชอบ ต่อมานะคะเชอรี่ก็จะใช้ palette ของ Stella นี่ก็จะเป็นสีที่เชอรี่ใช้นะคะ ก็คือจะเป็นสีนี้กับสีนี้ คือเป็นเพชรๆรวมกับสีอันนี้
คือจริงๆอะเชอรี่อยากได้ palette หนึ่งมากเลยอะแต่ว่ามันใหญ่ก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบเทาๆเพชรๆที่เชอรี่ต้องการ
ต่อมาก็จะเอาสีขาว ขาวแบบแนวขาวๆอย่างเงี้ย ค่ะ ต่อมาลืมบอกเลยว่าใช้ของมันแบบลอกแล้วอะ <laughs> จะเป็นที่เขียนตานะคะ ให้ตามันดูแบบมีห่างมานิดนึง แต่ว่าจะไม่เขียนทั้งตา ก็จะเขียนแบบเล็กๆอะไรอย่างงี้ ต่อมานี่เลย glitter lock อ๋อมันใช่ไหม glitter look เอ๊ะ glitter lock นะคะ ของ อี ทู ดี ก็จะเป็น glitter glitter อย่างเงี้ย เอาทาแบบ tap tap ทุกอย่างก็คือใช้นิ้วนางหมดเลย แล้วก็เป็นนิ้วเดิม นี่นะคะ tap tap ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตามันก็จะดูสว่างขึ้นเห็นปะ แล้วก็อีกนิดนึง อันนี้เป็น trick ที่ทำให้แบบตาเราดูแบบสว่างขึ้น แบบดูแบบสดใสเนาะ ก็ที่จะทาตรงนี้เหมือนเป็นแบบร้องไห้ ทางนี้ด้วย มาสคาร่า ต่อมาเชอรี่จะใช้มาสคาร่าเขียว ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ไม่มีแบรนด์บอกแล้ว <laughs> เราก็จะใช้อันนี้ ซึ่งก็ซื้อจาก Shopee เหมือนกันนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย หัวจะเป็นแบบนี้ แหลมๆ ปัดปลายตา คือดูที่ขนตาเส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ปัดตามเส้น อย่างนี้เลย เฮ้ย สวยว่ะ ต่อมานะคะ ก็คือเราจะมาเล่นกับงานผิวอีก เชอรี่จะใช้เป็นตัวนี้เลย เป็นของ NARS นะคะ ใช้แบบอะไรที่มันเป็นน้ำเลย เพราะว่าเชอรี่ไม่ค่อยชอบใช้ที่มันเป็นแบบฝุ่น ฝุ่นเอาไว้แบบ finishing พอนะคะ ก็เชอรี่จะใช้เป็นสี สี Orgasm นะคะอ่ะ ถ้าใช้เป็นพวกน้ำเนี่ย ให้วนบนมือก่อนนะทุกคน อย่าแปะบนหน้าเลยนะคะ ต่อมานะคะเชอรี่ใช้ของ Fresh เลยค่ะ ก็คือจะเป็นนี่ ลิปมัน แล้วต่อมาก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ Dior ทาทั้งปากเลย แล้วก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ สี Berry นะคะ Into It ใช้มาโดยตลอดใช้เป็นแท่งที่คิดว่าแท่งที่สี่แล้วนะถ้าจำไม่ผิด ถ้าใครอยากไปได้ต่อนะคะ ก็จะใช้เป็นสีนี้เลย คิดว่าเป็น lip tint นะของ วาย เอส แอล สี สี่หนึ่งห้า ค่ะ เสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยวก็เราจะไปใส่ accessory ต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาประมาณนี้เลย เป็นแนวแบบแนวสายฝอปะ เนาะแนวสายฝอ ถ้าเกิดว่าใครชอบอะไปลองหาดูนะอย่างอย่างเป็นแบบสาวอเมริกาเขาจะชอบแนวแบบเท่ๆนิดนึง แนวแบบดูดิไม่ใช่แบบสายหวานอีกต่อไปเห็นปะคะ ไปลองหาซื้อกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เชอรี่แล้วเดี๋ยวมาติดตามนะคะว่าในช่วงที่เชอรี่อยู่อเมริกาเนี่ยเชอรี่จะมีแบบว่ามี activity ที่ไปทำหลายอย่างมากเลยคือมาใช้ชีวิตแบบเป็นเด็กอเมริกาจริงๆ ตั้งแต่ไปทำงานนะคะ เด็กอเมริกาหลังเลิกเรียนเนี่ยเขาก็จะไปทำงานเป็นแบบเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเชอรี่จะไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่อเมริกาอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงจะรอดจะร่วงหรือเปล่า ใครชอบตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เชอรี่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ใครอยากได้คลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็กลับมาบ้านเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ออกไปท้าแดด ออกไปใช้ชีวิตมาทั้งวันตั้งแต่เช้าจนเนี่ยก็คือข้างนอกอะมืดหมดแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นไฟในห้อง ซึ่งปกติคือเชอรี่ใช้แบบนี้ทุกวัน แต่ว่าก็จะมีซับหน้าบ้าง โดยใช้กระดาษทิชชู่ซับหน้า แต่วันนี้เชอรี่ไม่แตะหน้าเลย เพราะว่าไปเป็นเด็กเสิร์ฟมาด้วยไปทัวร์โรงงานคอลลาเจนมาด้วย คือไปทัวร์มาหลายอย่างมากจนเนี่ยให้ดูว่าความแบบ full coverage ของมัน ชอบความที่มันไม่ต้องแบบทาหนา แต่ว่ามัน full coverage แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ บีบออกมาแบบทาวนๆบนมือก่อน แล้วค่อยแบบแตะๆบนหน้ามันเหมือนเป็นการแบบ primer บางๆ ลงไป แต่มัน full coverage จริงๆอะทุกคนเนี่ยให้ดู แบบใช้ดีจริงๆ นี่ confirm เลยอยากมาแชร์อยากมาอวดทุกคนจริงๆนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินแหละ